วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องคำที่มีความหมายตรงข้าม ครูผู้สอน ครูยาดาชาลีคลี
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูฝันในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ครูฝันเตรียมเกม ไว้ให้เด็กๆได้ลองเล่นกันด้วยค่ะ ซึ่งเกมของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าทายสิฉันคือใคร กติกาของการเล่นเกมทายซิฉันคือใครนะคะครูฝันจะมีคำใบ้ให้ แล้วให้เด็กๆทายว่าจากคำใบ้เนี่ยน่าจะหมายถึงใครกันเอ่ย ว่าแต่เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมทายซิฉันคือใคร พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ทายซิฉันคือใคร สำหรับเกมทายซิฉันคือใครนะคะ ครูฝันจะทวนกติกาให้เด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะ กติกามีอยู่ว่า ครูฝันจะมีคำใบ้ให้ และให้เด็กๆเลือกรูปภาพที่ตรงกับคำใบ้ที่ครูฝันกำหนดให้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคำใบ้ข้อแรกกันเลยคำถามแรกนะคะ ครูฝันมีรูปภาพให้สองรูปภาพ เป็นรูปภาพช้างกับรูปภาพมดนะคะ ส่วนคำใบ้ของเรามีอยู่ว่า ฉันมีสี่ขา จมูกยาว ตัวใหญ่ ฉันคือใคร เด็กๆว่าจากคำใบ้แล้วเนี่ยน่าจะหมายถึงรูปภาพใดกันเอ่ย ถูกต้องค่ะเด็กๆ หมายถึงช้างนั่นเองค่ะ เพราะช้างเนี่ยมีสี่ขา จมูกยาว แล้วก็ตัวใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ ถัดมานะคะ ครูฝันมีรูปภาพให้สองรูปภาพเช่นเดิมนะคะ ส่วนคำใบ้เนี่ย ฉันอยู่ในทะเล คนบอกฉันดุร้าย ฉันคือใคร เด็กๆว่าระหว่างรูปภาพแรก หรือว่ารูปภาพที่สอง น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ปลาฉลามในรูปภาพแรกนั่นเอง ถัดมานะคะ ครูฝันมีรูปลิงกับนกแก้วค่ะ ส่วนคำใบ้ของเรานั้นก็คือ ฉันอยู่บนต้นไม้ บางก็บินไปมา ลำตัวหลากสีสัน เด็กๆว่าน่าจะหมายถึงใครกันนะ ถูกต้องค่ะ สำหรับข้อนี้คำตอบก็คือ นกแก้วนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ จากเกมทายซิฉันคือใครเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆจะสังเกตว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยเขามีความต่างกันใช่ไหมคะ บางตัวเนี่ยอาจจะอยู่ได้แค่บนพื้นดินหรือบนต้นไม้ หรือบางตัวเนี่ยอาจจะบินได้ หรือบางตัวเนี่ยก็มีขนาดตัวที่ใหญ่ บางตัวก็มีขนาดตัวที่เล็กกว่านั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขามีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ซึ่งความแตกต่างนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับบทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะ วันนี้ครูฝันเนี่ยจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนั่นเองค่ะ ซึ่งทำไมคำที่มีความหมายตรงกันข้ามเนี่ยถึงมีความต่างกัน เอ เดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบพร้อมๆกันได้เลย
คำที่มีความหมายตรงข้าม คำที่มีความหมายตรงข้าม เป็นคำที่มีความหมายแตกต่างตรงข้ามกัน ส่วนใหญ่จะใช้ในการเปรียบเทียบ ตัวอย่างคำที่มีความหมายตรงกันข้าม เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ อย่างเช่น คำว่า ยาว ตรงข้ามกับคำว่า สั้น หรือว่าจะเป็นคำว่า ครุขระ ที่ตรงข้ามกับคำว่า เรียบแบบนี้เป็นต้นค่ะ ลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ สำหรับคำที่มีความหมายตรงกันข้าม อย่างเช่น คำว่า สะอาด ที่ตรงข้ามกับคำว่า สกรปรกนั่นเองค่ะ
เด็กๆก็ได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับความหมายและตัวอย่างคำของคำตรงกันข้ามไปแล้วนะคะ จากนี้ครูฝันเนี่ยเตรียมคำถามชวนคิดไว้ให้เด็กๆด้วยค่ะ ซึ่งคำถามชวนคิดนะคะ กติกาของเราก็คือครูฝันเนี่ยจะมีหนึ่งคำถามและมีตัวเลือกให้เด็กๆค่ะ โดยที่เด็กๆนะคะจะต้องเลือกเฉพาะแค่ตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเท่านั้นนะคะ ว่าแต่เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปตอบคำถามพร้อมกันได้เลย
คำถามชวนคิด มาถึงที่คำถามชวนคิดนะคะ สำหรับคำถามชวนคิดเนี่ย กติกาของเราก็คือ ให้เด็กๆนะคะ เลือกคำตอบที่หนูคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเท่านั้นเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปพบกับคำถามข้อแรกได้เลยค่ะ คำถามข้อแรกนะคะ คำในข้อใด มีความหมายตรงข้ามกับคำว่าแพง ระหว่าง กอไก่ คำว่าแย่ค่ะ ขอไข่ ถูก หรือว่าคอควาย คำว่าต่ำค่ะ เด็กๆว่า ระหว่างข้อกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควาย เป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกับคำว่าแพงคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ คำว่าถูกนั่นเองค่ะ ถัดมาที่ข้อที่สองนะคะ ข้อสอง คำในข้อใด มีความหมายตรงข้ามกับคำว่าสูง ครูฝันมีตัวเลือกให้สามตัวเลือกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือกอไก่ น้อย ขอไข่ เตี้ย คอควาย หนัก เด็กๆว่า ข้อใดที่เป็นคำตรงข้ามกับคำว่าสูงเอ่ย ถูกต้องค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ คำว่าเตี้ยนั่นเองค่ะ มาถึงที่ข้อที่สามนะคะ ข้อสาม คำในข้อใด มีความหมายตรงข้ามกับขาดทุน กอไก่ ขรุขระ ขอไข่ ชนะ และคอควาย กำไร เด็กๆว่า คำใดมีความหมายตรงข้ามกับ ขาดทุนคะ ระหว่างกอไก่ ขอไข่ หรือว่าจะเป็นคอควายดีนะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ คอควาย คำว่ากำไรนั่นเองค่ะ มาถึงข้อที่สี่นะคะ ข้อสี่ คำในข้อใด มีความหมายตรงข้ามกับเย็น ระหว่าง กอไก่ แห้ง ขอไข่ ร้อน คอควาย น้อย เด็กๆว่าระหว่างกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควาย คำไหนจะมีความหมายตรงข้ามกับ คำว่าเย็นดีเอ่ย ครูฝันให้เวลาเด็กๆคิดสักครู่นะคะ ว่าจะเป็นข้อกอไก่ ขอไข่ หรือคอควายกันดีนะ ถูกต้องค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือข้อขอไข่ คำว่าร้อนนั่นเองค่ะ ถัดมาที่ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า ประโยค พี่เป็นคนแข็งแรง เพราะออกกำลังกายทุกวัน คำถามก็คือ คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำที่ขีดเส้นใต้ ระหว่างข้อ กอไก่ อ่อนแอ ขอไข่ เร่งรีบ คอควาย กลางวัน คำที่ขีดเส้นใต้ของเรา นั่นก็คือคำว่า แข็งแรงนั่นเองค่ะเด็กๆ ว่าแต่ จากตัวเลือกกอไก่ ขอไข่ และคอควายเนี่ย คำไหนที่ตรงข้ามกับคำว่าแข็งแรงเอ่ย เก่งมากค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ อ่อนแอนั่นเองค่ะ มาต่อที่ข้อที่หกนะคะ ข้อหก ประโยค แม่ค้าขายของถูกมาก คำถามก็คือ คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำที่ขีดเส้นใต้ ระหว่างตัวเลือก กอไก่ ขอ วาง ขอไข่ ซื้อ น้อย คอควาย ซื้อ แพง ซึ่งคำที่ขีดเส้นใต้ของเราเนี่ย คือคำว่าขายกับคำว่าถูกค่ะ แล้วตัวเลือกในข้อกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควาย ที่เป็นคำตรงข้ามกับคำว่าขายและคำว่าถูกเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ คอควาย คำว่าซื้อกับคำว่าแพงนั่นเอง ถัดไปเป็นข้อที่เจ็ดนะคะ สำหรับคำถามในข้อที่เจ็ดนั่นก็คือ คำในข้อใดไม่ได้มีความหมายตรงข้ามกัน ระหว่างกอไก่ ไกล กับใกล้ ขอไข่ ปล่อย กับวาง คอควาย หนัก กับเบา เด็กๆว่า จากข้อกอไก่ ขอไข่ และคอควายเนี่ย คำในข้อใดไม่ได้มีความหมายตรงข้ามกันคะ ถูกต้องค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อที่เจ็ดนั่นก็คือคำว่าปล่อยแล้วก็วางนั่นเองค่ะ เพราะคำว่าปล่อยและคำว่าวางนะคะ ก็คือเป็นการทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ พ้นจากมือเราไป ซึ่งความหมายของทั้งคำว่าปล่อยและคำว่าวางเนี่ย เขามีความหมายเหมือนกันนั่นเองค่ะ มาถึงที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายคำถามก็คือ ข้อใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าเก่า และคำว่าเบาค่ะ ระหว่างตัวเลือกข้อกอไก่ เล็กกับหนา หรือจะเป็นขอไข่ ใหม่กับหนัก หรือว่าเป็นข้อคอควาย ใหม่กับอ้วน เด็กๆว่าจากข้อกอไก่ ขอไข่ และคอควายเนี่ย ข้อใดที่มีความหมายตรงข้ามกับคำว่าเก่า และคำว่าเบาคะ ครูฝันให้เวลาเด็กๆคิดสักครู่นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่คำว่าไม่กับคำว่าหนักนั่นเอง
หากเด็กๆนะคะดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วและมีข้อสงสัย เด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้ที่คุณฝันแนบไปให้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมทำใบกิจกรรมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย